แอฟรับรู้แล้วก็แคร์ความรู้สึกของทุกๆคน แต่ว่าไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งอะไรกัน คือเราทำอะไรใช้ชีวิตตามธรรมชาติตามปกติ เป็นว่าถ้าเจอแล้วข้องใจหรืออะไรอยากคุยอยากถามได้หมดเลยค่ะ แอฟพร้อมที่จะคุยกับทุกคนอยู่แล้ว จริงๆค่อนข้างกระทันหันแบบฉุกเฉินมากเลยค่ะ อยู่ๆลูกสาวก็บอกว่าอยากเล่นหิมะเล่นสโนว์บอร์ดค่ะครั้งแรกเลยค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ปีใหม่ก็ happy มากค่ะ แล้วก็มีเพื่อนเรียนด้วยคือน้องพิพิมบังเอิญไปช่วงเดียวกันค่ะ แต่ว่ารู้ตั้งแต่ก่อนไปแล้วค่ะ
ไปญี่ปุ่นเหมือนกัน
ค่ะ ไม่ได้แบบ <laughs> อยู่ๆเดินบังเอิญชนกันเลยไม่ใช่ เห็นค่ะเห็นค่ะ แอฟเห็นทุกอย่างค่ะ แอฟรับรู้แล้วก็แคร์ความรู้สึกของทุกๆคนค่ะ จริงๆก็อยากทำให้ทุกคน เข้าใจ แล้วก็มีความเข้าใจในพวกเราทุกๆคนนะคะ เท่าที่จะเป็นไปได้ เอาเป็นว่าถ้าเจอแล้วข้องใจหรืออะไรอยากคุยอยากถามได้หมดเลยค่ะ แอฟพร้อมที่จะคุยกับทุกคนอยู่แล้วค่ะ เราทุกคน happy ดีค่ะ ก็เลยอยากให้ทุกคน happy เหมือนเราทุกๆคนด้วยค่ะ คือโดยเฉพาะปีใหม่แล้วอยากให้ทุกคนมีความสุขค่ะ แต่แอฟเข้าใจทุกคนนะคะ คือบางคอมเมนต์ก็อาจจะเกิดจากความเป็นห่วง ซึ่งเราก็รู้สึกดีใจนะคะ ที่มีคนเป็นห่วงเราเป็นห่วงนนท์หรือเป็นห่วงคุณทิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แต่ว่าไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งอะไรกัน และแอฟรู้สึกว่าไม่ใช่ที่จะไม่รู้เลยว่าเวลาเราลงอะไรแบบนี้มันอาจจะมีผลกระทบบ้าง แต่ส่วนตัวของแอฟรู้สึกว่าไม่วันนี้ก็วันหน้ามันจะต้องมีอยู่ดี แล้วก็ แอฟคงไม่สบายใจถ้าเกิดว่าคือเราทำอะไรใช้ชีวิตตามธรรมชาติตามปกติ แล้วเราไม่ได้บอกกล่าวหรือเราไม่ได้แบบ เราไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างเป็นธรรมชาติ เราจะต้อง มีอะไรข้างหลัง สมมุติคนมาบอกว่า อุ้ยก็แบบเงียบๆไปเลย อย่าให้ใครรู้อย่าไม่ต้องโพสต์ดีกว่าอะไรเงี้ย ซึ่งแอฟรู้สึกว่าถ้าการที่แอฟต้องแอบต้องอะไรเงี้ย มันรู้สึกว่าอันนั้นนะยิ่งเป็นการที่ไม่ให้เกียรติเราหรือไม่ให้เกียรติคนที่เขารักแล้วเขามีน้ำใจกับเราค่ะ ทุกอย่างขอให้ เชื่อใจแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เชื่อใจแอฟค่ะ